สบายดี
สวัสดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะกลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรแล้วก็น้อง
ต้อยเด้
น้องต้อยคนงามคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง
อ งามอีหลีอะเหรอเข้ากล้องนี่งามงาม
วันนี้เขาจะมาเว้าเรื่องหยังกันแหละเหรอ
เว้าเรื่องอิหยังก็เว้า
เออเว้าเรื่องหยังก็บอกมื้อนี้ก็บ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแพรก็สิ มาขอสัมภาษณ์น้องต้อยเนาะ เนื่องจากว่าเฮาอยู่บ้านกันสองคนพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดงานแล้วแล้วเฮาก็สิมาเบรกพักก่อนจักหน่อย มาเบรกพักสัมภาษณ์น้องต้อยเนาะว่าเป็นจังไดอยากรู้เนาะเพราะว่ามีคนถามหลายว่าน้องต้อยหันงามเนาะ
โอ้ขอบใจเด้
น้องต้อยงามแล้วก็อยากรู้จักว่ามีผู้บ่าวมาจีบอยู่บ่มีคนมาลมนำบ่หรือว่ามีคนมาคุยนำหรือยังอิหยังประมาณนี้เนาะว่า
อ
น้องต้อยมีแฟนหรือยังเนาะเว้าง่ายๆเนาะทุกคนเนาะสะแพรก็เลยสิมา ขอสัมภาษณ์น้องต้อยแล้วก็สิถามโตน้องต้อยเองเนาะ อันนั้นเฮาก็ฟังไปพร้อมกันกับ FC สะแพรเนาะว่า สะแพรก็สิฟังไปพร้อมกันกับ FC สะแพรนี่แหละว่าเป็นจังไดว่ามีหรือยังเนาะน้องต้อยเนาะ มาเลย
อืม ทำแฟน
เข้าเรื่องเลยนะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องอันนี้ให้มันเสียเวลาได้
อืม
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเผาไปเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะเวลาเราบ่ค่อยมีหลาย เอาน้องต้อยโอ้ยสมาแก้มแดงหน้าแดงเธอน้องต้อยนี่สะแพรคือจังว่า
คือ
บ่แดงเลย
ก็คือบ่เคยมีเลย
ฮะบ่เคยมีเลยบ่
อืม
มีคนอยากรู้ว่าน้องต้อยมีแฟนหรือยัง
อืมบ่มี
และมาอยู่บ่มีเลยบ่
อืม
แล้วมาอยู่ประเทศไทยนี่มีผู้บ่าวไทยมาจีบบ่หรือว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวสะแพรก็สิขออนุญาตถามน้องต้อยเป็น ขอไปเนาะทุกคนอันดับแรกก็สิถามก่อนว่าตั้งแต่ เป็นสาวมา <laughs> มีผู้บ่าวจักคน <laughs> มีแฟนมากี่คนเนาะทุกคนเนาะ
คือบ่เคยมีเลยนะพี่น้องแบบว่า
โอ้เป็นไปได้จังไดทุกคนบ่เคยมีเลย
อีหลีแบบว่า
โอ้บ่น่าเชื่อแหม
คือเฮาบ่โฟกัสเรื่องนี้เลยคือมีอยู่แบบว่ามาทักทายถามแบบมาจีบอะแบบคล้ายๆมาจีบนั่นแหละ
มีอยู่มาทักทายถามมาจีบอิหยังประมาณนี้เนาะ
อืม เออแต่ว่าเราบ่ได้สนใจและบ่โฟกัสเรื่องนี้
โอ
อืม้
บ่ได้สนใจเลยบ่โอ้ยใช้คำว่าบ่สนใจแล้วบ่โฟกัสเหตุผลหยังที่แบบว่าบ่สนใจแล้วบ่โฟกัสหรือว่ายังบ่ทันได้พ้อคนที่ถูกใจบ่หรือว่าแนวใด
บ่ คือยังบ่พ้อก็ว่าได้แบบมาผู้ใดมาก็มาแบบทางออนไลน์อะ
อ๋อมาจากทางออนไลน์
อาแล้วคือแบบ ซึ่งออนไลน์อะ
รักทางออนไลน์บ่ได้บ่
บ่ เดี๋ยวเขาเห็นตัวจริงเราเขาสิหาเขาสิว่า
เออ
เออ ก็คือแบบบ่สนใจนะพี่น้อง
ไม่นะคะสัมภาษณ์
<laughs> อา
บ่สนใจเลยบ่บ่สนใจเลย
บ่ อืม
บ่สนใจในที่นี้คือแบบว่าโฟกัสแต่เรื่องครอบครัวบ่
ครอบครัวหาเงินคิดว่า
อ๋อโฟกัสแต่เรื่องครอบครัวหาเงินให้พ่อให้แม่อยู่ทางบ้านอิหยังประมาณนี้บ่
อืม แม่น
โอ้ และเวลาที่มีคนมาจีบนี่หลักๆนี่สเปกอะ มีมักสเปกแบบใด ผู้ชายแบบใด
คือ บ่มีสเปกเลยไอ้แพ้เพราะว่า
บ่มีสเปกตายโตบ่
อืมเพราะว่าเฮาเอาแบบใดก็ได้อะนะแบบ
โอ้แบบใดก็ได้
ขอแต่ว่าคนที่เข้ามาคือคนที่จริงใจแล้วก็
ฟังเอาเด้อ FC เด้อของสะแพเด้อ
คือจริงใจนั่นแหละแล้วก็
อ่า
หักครอบครัวหับสภาพเฮาได้หับครอบครัวเฮาได้คือสภาพเฮาก็คือเป็นคนขี้ร้ายอะหับได้บ่คันหับ้ได้ก็เอา
โอ ถ้าน้องต่อยเป็นคนขี้หลายทุกคน คนงามในนี่ก็คือสิหายากได้เด้อไผว่าน้องต่อยขี้หลายยังมีคน
เออ
FC สะแพยังบอกอยู่ว่าน้องต่อยงามน่ารักเนาะทุกคนเนาะ
ขอบใจเด้อ มันคือกล้อง
<laughs> มันคือกล่องเนาะตัวจริงกับโบขี้หลายได้ โอ้ก็เลยเป็นแนวนั้นเนาะ
แม่
หนึ่งที่ยังบ่ทันได้อยากมีนี่เพราะว่าเฮาโฟกัสแต่เรื่องครอบครัว
อืม
สองที่เฮาบ่มีนี่คือแบบว่าตั้งแต่แบบว่าใหญ่แล้วก็บ่ทันได้เคยมีแฟนเลยเนาะ
บ่เคยมีคือตอนเรียนน่ะคือ
อ๋อ ตอนเรียนก็บ่มีเลยบ่
ตอนเรียนมีคนมาจีบอยู่แต่ว่าบ่สนใจ
โอ
เขาก็คิดว่าเฮาหยิ่งแต่ที่จริงเฮาบ่โฟกัสเขา
้ อ๋อ
ก็ปล่อยให้เขาว่าเฮาหยิ่งไปเลย
อ๋อมีคนมาจีบหลายอยู่สรุปแล้วมีคนมาจีบแต่ว่าน้องต้อยคือบ่โฟกัสแล้วก็บ่สนใจ
อืม อืม
อ๋อ
ถามบ่ตอนนี้โฟกัสบ่ก็อยากโฟกัสเพราะว่าแม่ต้องการลูกเขย
อ่า สรุปแล้วตอนณปัจจุบันนี้เปิดใจหรือยัง
เอ้ยก็ บ่ฮู้อะก็แค่แบบจั่งใดล่ะจั่งใดก็ได้อะนะ
เปิดใจแบบ จะคุยจริงๆจังๆหรือยังถ้าว่ามีอิหยังประมาณนี้
ถ้ามีที่ว่าคนจริงใจกับเราเราก็อยากอันนั้นจริงใจกับเขา
อ๋อ
อืม
ถ้ามีคนจริงใจนำก็อยากจริงใจกับเขาแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งก่อนว่าสิเข้ามาหาเราในรูปแบบใดเนาะในประมาณใดก็เว้าง่ายคือปัจจุบันนี้น้องต้อยก็บ่ได้ปิดกั้นเนาะทุกคนเนาะแบบว่าในการที่แบบว่าจะคุยหรือว่าอิหยังเนาะก็ยังแบบว่าโอเคถ้าว่าเราก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆแต่ว่าอดีตหรือว่า
แม่น อืม
อันนั้น
อนาคตนะ
อดีตที่ผ่านมาคือบ่ทันได้เคยมีแฟนเลยบ่ทันได้แบบ เคยมีแฟนบ่ทันได้เคยมีครอบครัวเนาะก็คือแบบว่าอยู่แบบว่าทำงานใหญ่ขึ้นมาแล้วก็พอออกจากโรงเรียนเนาะทุกคนก็คือแบบว่า มาทำงานหาเงินส่งให้พ่อให้แม่เนาะแล้วก็แบบว่า หาเงินสร้างให้ครอบครัวเรือนชานให้เฮาแบบว่าได้มีอยู่มีกินที่สนุกสุขสำบายเนาะทุกคนเนาะอ๋อก็ประมาณนั้นบ่
ประมาณนั้น
อ๋อ เนาะ หลักๆ ก็คือแบบว่าบ่ได้โฟกัสเรื่องความฮักทุกคนเนาะ โฟกัสแต่เรื่องครอบครัว และปัจจุบันนี้ก็คือ
คือหยัง
คือเปิดใจแล้วว่า ถ้าว่า
คนคนนั้นที่เขามาคือ คือจริงใจ
แบบ จริงใจ เฮาก็แบบศึกษากันไปดนๆ เนาะ แต่ว่าก็คือแบบว่าสามารถคุยได้ ถ้าว่ามีคนอยากมาจีบมาหยัง เฮาก็สามารถเปิดใจ ก็คือบ่ได้ปิดกั้น คือน้องต้อยก็คือเปิดใจแล้วนะคะทุกคนนะคะ หนุ่มไทย หนุ่มลาว อ่ะ สเปค เคยมีสเปคคนไทยบ่ หนุ่มไทยเคยมาจีบบ่
บ่เคย บ่เคยมี
ว้าย ทุกคน FC สาวแพรเร่งเข้ามา เร็วเข้ามา
อีหลีแบบว่า
บ่มีเลยบ่
บ่มีเลย ทั้งออนไลน์ก็แบบบ่มี
โอ้ มาอยู่ประเทศไทยตั้ง 4-5 ปีแล้วบ่ หรือว่าแนวใด
5 ปี
5 ปีแล้วทุกคน แต่ว่าบ่เคยมีหนุ่มไทยจีบเลย โห เป็นไปได้จังใดนี่ บ่เคยมีหนุ่มไทยมาจีบเลยเนี่ย เป็นไปได้จังใดวะนี่
อีหลี มันเป็นไปแล้ว
โอ้ ทุกคนเนาะ โอ้ หนุ่มไทยนี่บ่ฮู้ว่ามักสาวลาวบ่ หรือว่าแนวใดเนาะทุกคนเนาะ และเคยสนใจหนุ่มไทยบ่ เคยแบบว่า พอเฮาแบบยกเช่นตัวอย่างเนาะ แบบเฮาออกไปข้างนอก ไปตลาด ไปหยัง แบบไปช้อปปิ้ง ไปแบบย่างห้างหยัง เฮาเคยแบบ สเปคแบบนั้นแบบนี้อ่ะ เคยแบบปิ๊งหนุ่มไทยอยู่บ่
เคยมีแบบคิดอยู่ แต่ว่าเฮาบ่งามนะ เออ ใช่ เฮาก็เลยแบบหยุดความคิดนี้ไป
โอ้ย เฮาต้องเลิกคิดว่าเฮาบ่งามเนาะทุกคน เราต้องมีความมั่นใจในตัวของเราเองเนาะทุกคน ว่าเฮางามเนาะ ว่าเฮาต้องมีความมั่นใจในตัวของเฮา โตของเฮาว่า เฮาดี เฮางาม เฮาเพอร์เฟกต์ เฮาสมบูรณ์แบบทุกคนนะคะ นี่คือจุดเด่นของตัวเรา <laughs> แต่หนุ่มลาวเด้ล่ะ ก็บ่เคยมีมาจีบเลยบ่ คนลาวเฮาก็ได้
คนลาวเคยมีตอนเฮียนอะ ตอนเฮียน
โอ้ ตอนเฮียน ตอนอายุจักปีประมาณว่า
ตอนเฮียนอยู่ ม.2 ม.3
โอ้
15 16
15 16 บ่
ม.3 ม.4
ม.3 ม.4 ก็ประมาณ 15 16 โอ้โห เคยมีหนุ่มลาวมาจีบทุกคนตั้งแต่อายุประมาณ 15 16 ปีเนาะ จนปัจจุบันนี้ก็ 25 เลยทุกคนนะคะ เข้ามา
ย่าง 46 แล้ว
ละย่าง 46 เลยทุกคน แถมหนุ่มไทยก็บ่เคยจีบ โอ้ย หนุ่มไทย คุณเลือกเหรอคะ ดูสินี่นะคะ ทำไมคุณทิ้งน้องแพรได้ น้องขอ ทุกคน บางอย่างนี่ต้องขออภัยนะทุกคน เนื่องจากว่าโทรศัพท์สาวแพรมีคนโทรเข้ามานะทุกคน คือไม่ใช่ผู้บ่าวนะคะทุกคน แต่เป็นน้องสาวของพี่แพรเองนะคะ น้องแพรก็ต้องขอโทษนะคะ แล้วจะสัมภาษณ์น้องต้อยใหม่เนาะทุกคนเนาะ เฮาเว้าไปฮอดไสกันแหละหือ
ถึงหนุ่มลาวมาจีบ
หนุ่มลาวมาจีบเนาะทุกคน ทั้งหนุ่มลาวแล้วก็หนุ่มไทยเนาะ จนบ่ทันได้มีผู้ใดมาจีบน้องต้อยเนาะทุกคน คือแบบว่าบ่มีผู้ใดมาสนใจเลย แต่ว่าปัจจุบันนี่คือ
มีคนสนใจแต่ว่าเฮาบ่สนใจ ตอนนั้นเฮาบ่ได้โฟกัสเรื่อง
อ๋อ เฮาตอนนั้นนะคือเฮาบ่มีโฟกัสเรื่องความฮัก อ๋อ ทุกคนนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เปิดใจ 100% แล้วนะคะ มีสี่ห้องก็ให้ไปทั้งสี่ห้องนะคะ แบบว่าสามารถเปิดใจได้ แบบว่ามีครอบครัวก็ได้ ตอนนี้เนาะ พร้อมที่จะแบบว่าสร้างครอบสร้างครัวเนาะ ก็ได้อยู่ตอนนี้แม่นบ่
คือพ่อแม่อยากให้มี
เหตุผลก็คือพ่อแม่ทุกคนเนาะค่ะ ธรรมของเฮาเพิ่นก็อาจสิมีว่า ลูกก็อยากให้ลูกสร้างครอบสร้างครัวเป็นฝั่งเป็นฝาเนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนั้นล่ะ พ่อแม่ของเฮาเนาะ 25 แล้วนะคะทุกคน บ่แม่นสิ 12 13 เนาะ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะทุกคน เฮาจะจบคลิปเนาะ ก็ให้น้องต้อยฝากคือเก่าว่า เรื่องของความรักเป็นยังไง ในมุมมองของน้องต้อยเนาะทุกคน
ก็คือความรักเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าในความรักมันเป็นแบบ อีหยังก็บ่ฮู้ดอก บ่เคยมีความรัก <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบใจ FC ของเอื้อยแพร แล้วก็ที่ถามว่าเป็นจั่งใด ก็ขอให้ FC จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อ
ไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะได้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเฮาทั้งสองคนเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะ ตามประสบการณ์ของโตสาวแพรเอง แล้วก็โตน้องต้อยเองเนาะทุกคน คือมาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ
อาจจะ
แล้วพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดี บ๊ายบาย